ขอต้อนรับเข้าสู่ Panya Podcast เพื่อร่วมเดินทางในการหางานและสร้างอนาคตในเยอรมัน พอดแคสต์ที่จะช่วยเปลี่ยนความฝันของคุณให้กลายเป็นจริง ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าปีนี้ก็เป็นอีกปีหนึ่งที่เวลาเดินไปไวกว่าปกติมากๆ ทุกคนว่าจริงไหมครับ ใครเห็นด้วยแสดงว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยเต็มไปด้วยความสนุก ความท้าทายและสีสันมากมาย ย้อนไปตอนที่ผมอายุ สิบสี่ ตอนนั้นผมยังเป็นเด็กม สาม ที่เต็มไปด้วยความฝันและความหวังในอนาคต ผมเคยพูดกับตัวเองนะครับว่าอีกไม่นาน ฉันก็จะเป็นผู้ใหญ่ และดูตอนนี้สิครับ จากเด็กน้อยในวันนั้น อีกไม่กี่วันผมก็จะอายุ สี่สิบสี่ แล้ว เวลามันผ่านไปเร็วจริงๆนะครับ แต่สิ่งที่น่าสนใจกว่านั้นคือ ตลอด สามสิบ ปีที่ผ่านมา ผมได้เรียนรู้สิ่งสำคัญว่าชีวิตของเราคือผลลัพธ์ของการตัดสินใจ และการกระทำของเราเอง ทุกสิ่งที่เราทำ หรือแม้แต่สิ่งที่เราเลือก ว่าจะไม่ทำ ล้วนกำหนดเส้นทางของชีวิตเรา เคยสงสัยไหมว่าชีวิตเราเป็นแบบนี้ได้ยังไง บางครั้งเราอาจใช้ชีวิตตามกระแสโดยไม่ได้คิดว่ามีปัญหาอะไรอยู่ บางคนอาจรู้สึกว่ามันก็โอเคดีนี่ แต่ลึกๆแล้วเราอาจไม่รู้ว่าเรากำลังขาดอะไรไปบางอย่างหรือเปล่า ลองถามตัวเองดูนะครับ เรามีความสุขกับชีวิตตอนนี้จริงๆไหม หรือเรากำลังทำสิ่งที่ไม่ตอบโจทย์ความต้องการลึกๆของตัวเองอยู่หรือเปล่า ถ้าคุณรู้สึกว่าชีวิตยังขาดอะไรบางอย่าง มันอาจเป็นเพราะเราติดอยู่ในคอมฟอร์ตโซน หรือพื้นที่ปลอดภัยที่เราสร้างขึ้นมา ลึกๆแล้วคุณอาจรู้ว่าตัวเองมีฝัน มีเป้าหมาย แต่กลับไม่กล้าก้าวออกไป เพราะความกลัวหรือความไม่มั่นใจ ผมเองเคยอยู่ในจุดนั้นครับ แต่สิ่งที่เปลี่ยนผมคือการตัดสินใจเผชิญหน้ากับความกลัว ความกลัวคืออะไรล่ะ ผมเริ่มจากการเขียนลงไปว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้ผมกังวล จากนั้นลองวิเคราะห์อย่างรอบคอบว่า ความกลัวนั้นน่ะเกิดจากเหตุผลที่แท้จริง หรือเป็นเพียงความคิดที่เราสร้างขึ้นมาเอง กระบวนการนี้ช่วยให้ผมเข้าใจตัวเองมากขึ้นครับ สิ่งที่ช่วยได้คือการมองชีวิตเหมือนโปรเจกต์ที่เราต้องออกแบบ ผมได้รับแรงบันดาลใจจากหนังสือ Design Your Life ของ Bill Burnett และก็ Dave Evans หนังสือเล่มนี้ช่วยให้ผมเข้าใจว่าชีวิตที่เราต้องการต้องเริ่มจากการออกแบบอย่างตั้งใจ เริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ เขียนเป้าหมายของคุณลงบนกระดาษ ถามตัวเองว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขจริงๆ แล้วค่อยๆลงมือทำสิ่งเล็กๆ ที่จะพาคุณเข้าใกล้เป้าหมายเหล่านั้น ชีวิตของคุณเหมือนบริษัทและคุณคือ ซี อี โอ ผมอยากเล่าคลิปที่ผมดูของ Rob Dial โดย mentor ของเขาเนี่ยถามคำถามหนึ่งที่เปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล คำถามนั้นก็คือ ถ้าธุรกิจของคุณล้มเหลว ใครต้องรับผิดชอบ คำตอบนั้นชัดเจนครับ ซี อี โอ ของบริษัทนั้น จากนั้น mentor ก็ถามคำถามที่ลึกซึ้งกว่า และถ้าชีวิตของคุณล้มเหลว ใครคือคนที่ต้องรับผิดชอบ คำตอบก็เหมือนเดิมครับ ตัวเราเอง มันทำให้ผมได้คิดได้ว่าชีวิตของเราก็เหมือนบริษัทที่เราต้องบริหาร เรามีอำนาจในการกำหนดทิศทางและสร้างโอกาสให้กับตัวเอง เริ่มต้นเปลี่ยนแปลงชีวิตวันนี้ ถ้าคุณพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณ ผมอยากให้ลองฟังคำพูดนี้ดูนะครับ ลองคิดถึงเด็กที่กำลังหัดเดิน เด็กไม่ได้รอให้ตัวเองพร้อม แต่เขาจะลุกขึ้น ยืน เดินแบบโซเซ ล้มแล้วลุกขึ้นอีก ในทุกครั้งที่พยายาม ก้าวเดินของเขาจะมั่นคงและมั่นใจมากขึ้นเรื่อยๆ พวกเขาไม่ได้กลัวการล้ม แต่โฟกัสอยู่ที่ความสุขของการเดิน ความสุขของการก้าวไปข้างหน้า จะโอบกอดจิตวิญญาณแบบเด็กน้อยนี้ ที่ทุกก้าวทุกการล้มและทุกการลุกขึ้น คือส่วนหนึ่งของการเดินทางที่งดงาม คำพูดนี้ทำให้ผมตระหนักได้ว่าการล้มเหลวไม่ใช่สิ่งที่ต้องกลัว แต่เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการเรียนรู้และการเติบโต ความล้มเหลวคือโอกาสที่เราจะลุกขึ้นใหม่ ด้วยความมั่นใจและแข็งแกร่งกว่าเดิม ถ้าชีวิตของคุณคือบริษัท คุณก็คือ ซี อี โอ และคุณคือผู้ที่ต้องรับผิดชอบทุกการตัดสินใจ ทุกความสำเร็จ และแม้แต่ทุกความล้มเหลว การเป็น ซี อี โอ ของชีวิตตัวเองหมายถึงการกล้าที่จะล้ม กล้าที่จะลุก และกล้าที่จะเดินไปข้างหน้า เริ่มต้นวันนี้ด้วยการตั้งเป้าหมายชัดเจนว่าอะไรคือสิ่งที่คุณต้องการจากชีวิต ลงมือทำสิ่งเล็กๆ ที่จะพาคุณก้าวใกล้เป้าหมายในทุกๆวัน โอบกอดทุกการล้มเหลว และเปลี่ยนมันให้เป็นบทเรียน จำไว้ว่าทุกก้าวที่คุณเดิน ทุกสิ่งที่คุณเผชิญ เป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางที่ยิ่งใหญ่ ชีวิตของคุณเริ่มต้นที่คุณ ผมอยากฝากไว้ว่าชีวิตของเราทุกคนมีศักยภาพที่ดีขึ้น เพียงแค่คุณกล้าที่จะเริ่มต้น มารับบทบาท ซี อี โอ ของชีวิตตัวเอง และพาชีวิตไปในทางที่คุณภูมิใจนะครับ Panya Podcast เพื่อร่วมเดินทางในการหางานและสร้างอนาคตในเยอรมัน พอดแคสต์ที่จะช่วยเปลี่ยนความฝันของคุณให้กลายเป็นจริง